สวัสดีครับวันนี้เรามีเรื่องน่าทึ่งที่เกี่ยวกับสัตว์มาให้ชมกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เราขอนำเสนอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนบกนั่นก็คือช้างนั่นเองมาเริ่มทึ่งไปด้วยกันเลยครับ เดิมทีเราทราบว่าช้างในโลกเหลือเพียงสองสายพันธุ์นั่นคือช้างเอเชียและช้างแอฟริกันแต่ปัจจุบันจากการศึกษา ดี เอ็น เอ ของช้างเผยความจริงออกมาว่าช้างในโลกไม่ได้มีแค่เพียงสองสายพันธุ์อีกต่อไป แต่มีถึงสามสายพันธุ์ประกอบด้วยช้างแอฟริกันทุ่งช้างแอฟริกันป่าและช้างเอเชีย และถึงแม้ว่าช้างจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดแต่ญาติที่ใกล้ชิดช้างมากที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้กลับเป็นสัตว์ตัวหนักแค่ ห้าถึงหก กิโลกรัมหน้าตาคล้ายหนูขนฟูหนา ชื่อว่าล็อกไฮแลก ช้างครองตำแหน่งที่สุดในโลกหลายอย่างเช่นตัวผู้ของช้างแอฟริกันทุ่งคว้าเข็มขัดแชมป์สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขณะที่ช้างตัวเมียครองมงสัตว์ที่ตั้งท้องนานที่สุดในโลกซึ่งนานถึง ยี่สิบสอง เดือนเหนือกว่าวาฬทุกชนิด พอตกลูกออกมาลูกที่โตในท้องก็มีน้ำหนักร่วมร้อยกิโลกรัมไปแล้ว ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวในโลกที่กระโดดไม่เป็น และก็วิ่งไม่เป็นเช่นกัน ทำได้อย่างมากก็แค่เดินเร็ว ซึ่งนิยามการวิ่งของสัตว์สี่เท้าจะต้องมีจังหวะที่เท้าทั้งสี่ลอยจากพื้นแต่ช้างจะมีสองเท้าที่ยันพื้นไว้เสมอแม้ตอนเร่งความเร็วสูงสุดแล้ว แต่ถึงยังไงแค่เดินเหยาะๆก็เร็วกว่าการวิ่งสุดฝีเท้าของคนปกติอยู่ดี ใบหูของช้างเป็นศูนย์รวมเลือด เมื่อกางและกระพือจะช่วยลดอุณหภูมิให้กับเลือดและร่างกายได้คล้ายกับการทำงานของหม้อน้ำรถยนต์หรืออินเตอร์คูลเลอร์ของเทอร์โบ มีการตั้งข้อสังเกตว่าช้างแอฟริกันไม่ได้เด่นแค่ใบหูที่ใหญ่กว่าช้างเอเชีย แต่ใบหูที่มีรูปทรงคล้ายทวีปแอฟริกาก็นับว่าแปลกไม่ใช่เล่น ช้างที่เติบโตและอยู่ในธรรมชาติจะเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนอายุขัยใกล้เคียงกับคนที่ประมาณเจ็ดสิบปี แต่กลับมีอายุสั้นแทบไม่ถึงยี่สิบปีเมื่อต้องมาอยู่ในคอกเลี้ยง โดยช้างที่ไม่มีโอกาสได้เดินไกลตามแบบฉบับของช้างป่ามักป่วยด้วยโรคข้ออักเสบโรคติดเชื้อต่างๆรวมถึงวัณโรค แต่กลับต่างจากสัตว์อีกหลายชนิด ที่มีอายุยืนในกรงขังมากกว่าการอยู่ในธรรมชาติ ช้างเป็นสัตว์ที่ชอบโซเชียลนั่นคือมีสังคมและความสัมพันธ์ในโขงอันแน่นแฟ้นโดยเฉพาะเมื่อมีลูกช้างน้อยเป็นสมาชิกใหม่ บรรดาช้างตัวเมียที่เป็นพี่ป้าน้าอาจะเข้ามาร่วมเลี้ยงเด็กด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ของโขลงก็จะลดลงให้พอดีกับสปีดของการเดินของช้างน้อย แต่ความผูกพันในครอบครัวช้างแบบนี้บางครั้งก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมได้เช่นที่เหวนรกพอช้างน้อยพลาดท่าช้างญาติผู้ใหญ่ที่คิดจะช่วยก็เลยพลาดตาม ช้างผ่านการทดสอบจากนักวิทยาศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่จดจำตัวเองในกระจกเงาได้นอกเหนือจากมนุษย์ลิงเอฟใหญ่โลมาแมวและสัตว์จำพวกนกสาลิกา ช้างเป็นสัตว์ที่มีหนังหนาร่วมหนึ่งนิ้วแต่ก็มีบางจุดที่เป็นหนังบางจุดอ่อนที่มีนี้เองทำให้ช้างกลัวผึ้งและนำมาสู่นวัตกรรมสร้างรั้วผึ้งกันช้างอันได้ผลดี ซึ่งในประเทศไทยก็เริ่มมีคนนำมาใช้บ้างแล้ว นอกจากผึ้งแล้วงานวิจัยพบว่าช้างก็กลัวมดด้วย โดยช้างจะหลีกเลี่ยงไม่กินต้นพืชที่มีรังมดเพราะมดอาจทำอันตรายต่อจุดบอบบางได้เช่นเดียวกับผึ้ง มีงานวิจัยในต่างประเทศ พบว่าช้างใช้เสียงสื่อสารกันและกันได้อย่างซับซ้อน โดยสามารถสร้างเสียงได้ร่วมเจ็ดสิบแบบมีทั้งเสียงแปลนที่คล้ายกับแทมเป็ตไปจนถึงคลื่นเสียงที่เกินกว่าหูมนุษย์จะได้ยิน แต่ที่พีคที่สุดเป็นการส่งคลื่นเสียงผ่านขาไปที่พื้นดิน ซึ่งช้างตัวอื่นสามารถรับเสียงนี้ได้แม้อยู่ห่างกันเป็นสิบกิโลเมตร โดยเสียงจากพื้นดินจะสะเทือนขึ้นมาตามหน้าขาเข้าไปที่หูของช้าง ช้างสามารถแสดงอาการคล้ายมนุษย์ตอนทำพิธียืนไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตโดยเมื่อช้างผ่านมาเจอกองกระดูกเก่าของช้างที่พวกมันรู้จักจะมีอาการเศร้าสร้อย พร้อมกับยืนสงบนิ่งหลายนาที และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวน่าทึ่งเล็กๆน้อยๆของสัตว์ตัวใหญ่ๆที่เราเรียกว่าช้าง ในช่องของเรายังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆมีประโยชน์ออกมาให้ชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ